เราไปซื้อโรตีกันมาแล้วค่ะทุกคน ชื่อร้านว่าสุธาสินีนะคะ โรตีสายไหม อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ คือโซนนั้นจะเป็นโซน โรตีสายไหมทั้งเส้น แต่ว่าร้านนี้ก็คือพี่ที่ทำงานเนี่ยแนะนำมาว่ามันอร่อย แป้งอร่อย ล้างมือก่อน อาจจะชิมให้ทุกคนดูในรถนะ เพราะตรงนั้นน่ะ ถ่ายแบบยืนนั้นไม่ได้เลยคนเยอะ
คนเยอะมาก
ไม่ใช่คนเยอะรถเยอะ แล้วก็แบบฟุตบาทเดินไม่ได้เลยอ่ะ โอเค ชุดนี้100 บาท นี่ อันนี้คือน้ำตาลนะคุณถือ
นี่ และตรงนี้คือโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา ก็เบาหวานก็เข้า
<laughs> นี่อุ้ยแป้งเยอะมาก แป้งแบบ
แป้งทาโก้
หนาอย่างงี้ หนักอย่างงี้ ปกติแป้งจะหมดก่อนใช่ไหมน้ำตาล อันนี้ น่าจะไม่หมดทั้งคู่
ให้คนชิมก่อนน้ำตาล โอ้
หวาน
<laughs> ก็มันคือน้ำตาลสายไหม
อย่าเพิ่งห่อคุณระวังมันหกในรถนะ
โอ้
ไง
เหมือนสายไหมเลยอ่ะ
คุณ
มันไม่หวานมากอันนี้
ผมจะเป็นคนทำ
มันไม่หวานมาก น้ำตาลไม่หวานมาก
นี่
ถ่ายหน้าคนจะแล้ว
อ่ะ
คนกิน
คุณ
เป็นยังไง
แป้งมันหอม
อ๋อ หืม ตรงว่าตั้งหอม
แป้งมันหอม
ตั้งหอมใบเตยอ่ะ
โปรตี
ตั้งหอมใบเตย
ดี
อร่อย
ร้านมันจะแบบ สีชมพูชมพูเขี
แต่คนห่อ
ยนว่าไม่ดังแต่อร่อย
ไม่อร่อยแต่ดัง
อ่ะกิน
แป้งมันเหนียวนุ่ม หอม
อร่อย เขาบอกว่าแป้งมันสามารถอยู่ได้1 ถึง 2 วันแรกจะอร่อยที่สุดเนาะ ซื้อมาก็รีบกินอ่ะอีกแผ่นหนึ่งแล้วกันนะ
เดี๋ยวจะไปกันไปให้หาใหญ่
อร่อย
สำหรับคนที่มาคอมเมนต์คนที่สองนะครับ คนแรกและคนที่สอง ทางเราจะไม่จัดส่งไปให้นะครับ ขอแสดงความเสียใจด้วย
คนนั้นคือคุณเอบีไรเดน
ไปแล้ว บ๊ายบาย